หุ่นยนต์ที่ทางโรงเรียนเห็นศักยภาพ แล้วก็เอามาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ จะเป็นหุ่นยนต์ซีรีส์ของ VEX IQ แล้วก็ VEX V5 ครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาระบบการเรียนการสอนครับ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด